เขียนนะเดี๋ยวผมจะตัดเอาขดสตาร์ทออกมาก่อนฮะ กดสตาร์ทออกมาก่อน มาคนเดียวก็พอฮะเพื่อไว้นับรอบฮะ ก็ขมวดปลายไว้ด้านหนึ่งฮะ อย่างนี้ฮะ เดี๋ยวเรามานับรอบกัน ก็น่าจะมี600-700 รอบอะฮะ อ่ะคราวนี้ก็เป็นขดลั่นฮะ ชุดนอก ก็เลือกมาสักขดหนึ่งฮะ นี่เป็นขดลันเนาะ เดี๋ยวเราเอาแม่เหล็กไปแต่งกันฮะ ตะไบขูดลบคม โอเคครับเพื่อนครับ เดี๋ยวลำดับถัดไปเนาะเราก็ทำการแต่งในส่วนของแม่เหล็ก นะหาตะไบสามเหลี่ยมนะฮะรับคมไปเรื่อย ของผมใช้4นิ้วเนาะมี4นิ้ว5นิ้ว7นิ้วแล้วแต่เพื่อนถนัดเนาะ ฮะก็ มาแทงเก็บตรงบริเวณนี้ฮะเดี๋ยวเราจะลงขดลวดตรงนี้ เดี๋ยวจะไปบาดขดลวดฮะก็มาลบคมให้หมด ก็ไล่เก็บทุกสล็อตฮะ มือรูปดูฮะต้องไม่คมนะ ผมจะแทงสองข้างเนาะซ้ายขวาเพราะถ้าเกิดว่าเราแทงข้างเดียวเนี่ยอีกด้านหนึ่งจะเป็นปากฉลามฮะ ก็แทงเก็บซ้ายขวานะฮะลบมุม แล้วก็มุมเขาจะได้กลับมาโค้งเหมือนเดิม อย่าไปแทงด้านเดียวฮะ นะฮะสังเกตว่ามุม ของเขาก็จะหายไปเนาะ จะไม่เป็นปากฉลามฮะ ตะไบต้องใช้ตะไบละเอียดเนาะตะไบรับคมไปเรื่อยก็ได้ฮะ search ดูในอินเทอร์เน็ตฮะมีขายไม่แพง ตะไบสามเหลี่ยมฮะ ก็ไล่ทุกซี่ฮะ ทุกสล็อตนะฮะ ไล่เก็บคมให้หมด เดี๋ยวเรามาหัดตัว พันตัวพัดลมกันก่อนเนาะมอเตอร์เล็กๆ แต่จริงๆแล้ว ถ้าเรา พันมอเตอร์พัดลมเป็นแล้วก็มอเตอร์ตัวใหญ่ๆไม่มีปัญหานะฮะ โดยส่วนตัวผมคิดว่ามอเตอร์พัดลมนี้พันยากสุดแล้วฮะ เหตุผลที่พูดอย่างนี้เพราะว่า มันต้องใช้ลวดมันขนาดเล็กฮะ แล้วก็ร่องสล็อตอะไรพวกนี้มันก็จะเล็กด้วยนะฮะความยากมันก็จะยากขึ้นมาอีก และมีหนำซ้ำมันยังมีตัว speed อีกฮะถ้าเป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำนี่ฮะ2 pole 4 pole พวกนี้ไม่มี speed ฮะก็มีแค่ขด ลวด run แล้วก็สตาร์ทฮะไม่มีโช้ค1โช้ค2ไม่มี speed 1 speed 2ฮะมันก็จะง่ายกว่า ตัวนี้เป็นพัดลม16นิ้วเนาะ เรามาหัดในส่วนของพัดลม16นิ้วกันก่อนฮะ นี่ฮะลบคมแล้วมันก็จะหายไปอย่างนี้ เราจะมองเห็นว่าคมมันถูกลบไป ฮะรูปดูก็จะไม่มีคมแล้วนะ ก็ทำทั้งสองด้านครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำด้านนี้ โอเคครับหลังจากที่เราแต่งในส่วนของแม่เหล็กเรียบร้อยดีแล้วเนาะไม่มีคมแล้ว หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเรามาวัดกระดาษไมล่ากันแล้วก็ตัดเพื่อที่จะเข้ามาเอามายัดในร่องเนี่ยฮะ ที่ผมก็ตัดมาคร่าวๆแล้ววิธีการ ที่ผมใช้ก็ ผมจะตัด มาแล้วก็ลองมาแหย่ดูในร่องสล็อตนี้ดูก่อนฮะ เพื่อหาความโค้งของมันเพราะว่าตัวเก่าในกระดาษมันกรอบหมดละ นะฮะพับแล้วก็มาดู ลักษณะประมาณอย่างนี้เราก็จะรู้ว่าอ๋อเราต้องใช้ความกว้างขนาดนี้นะ สำหรับที่เราแหย่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมาดันอยู่ที่บ่าในส่วนของ สเตเตอร์นี้พอดีฮะเนี่ย เห็นไหมฮะ เวลาเรายัดเข้าไปก็จะมาติดบ่าตัวนี้พอดีแล้วส่วนความยาวเนี่ย เราก็ค่อย ไปวัดเผื่อจากตัวนี้ จากแม่เหล็กนะฮะจาก เช่นว่าตัวนี้แม่เหล็กมัน มีความกว้างอยู่ที่2เซนผมก็จะพับ4มิลฮะ4มิลถ้าผมบวกหัวท้ายก็เท่ากับด้านหนึ่งก็8มิล นะฮะ8มิลด้านซ้ายแล้วก็8มิลด้านขวาก็บวกอีก 1.6 มิล ไอ้ 1.6 เซนนะฮะ2เซนบวก 1.6 เซนก็เป็น 3.6 เซนฮะที่ผมต้องตัดกระดาษ แล้วเดี๋ยวลองมาพับแล้วก็มาแหย่กันดู โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตัดกระดาษ โอเคครับผมก็จะตัดกระดาษประมาณเนี้ยเนาะ เนี่ยฮะ แล้วก็พับขอบ ข้างละประมาณ 3-4 มิลฮะแล้วแต่เพื่อนนะ ผมจะพับประมาณ3 มิลแล้วกัน ให้มันแข็งๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวลองมายัดดู นะฮะ มันก็จะเข้าร่องพอดี ประมาณนี้ฮะ แล้วก็มาค้ำอยู่ที่บ่าบน แต่ไม่เกินสล็อตด้านบนนี้ขึ้นมาเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมไปตัด ทั้งหมด16ชิ้นฮะ แล้วก็มายัด เดี๋ยวผมใช้ที่ตัดกระดาษช่วยฮะ ก็เดี๋ยวคลายออกมาก่อน แล้วก็มาทาบเป็นแบบตัด อ่ะอันแรกผมจะเอากว้างขนาดนี้แล้วกัน เอากระดาษไมล่าเสียบเข้าไปฮะ โอเคนะ ตัดเลยฮะ ก็จะได้มาละเดี๋ยวเราไปซอยตามยาวกัน หาอะไรมา กั้นไว้ฮะ จะได้ง่าย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้ออกก่อน ความยาวโดยประมาณผมจะเอามาชน stator นี่แหละ เอา stator นี่เป็นเกณฑ์เนาะ อันนั้นผมก็จะเอากระดาษมาชน stator นี่แหละฮะ ชึบชึบชึบ ขยับออกอีกหน่อย นี่ฮะทาไว้ชนกับขอบแล้วก็นี่ดันเข้ามา ประมาณนี้แหละฮะ อันนี้ก็ดันชนตัดฮะ ดันชนดันชนตัดไปเลยฮะนี่ฮะ ดันแผ่นชนแล้วก็ตัด1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น3 14 15 16โอเคครับ16ชิ้น16สล็อต มา ได้ออกมาละ เดี๋ยวเราไปพับกันฮะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปยัด โอเคนะเท่ากันนะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปพับกระดาษแล้วก็เดี๋ยวยัดเข้าไปในร่องสล็อต เวลาเพื่อนพับแล้วก็เพื่อนใช้ คัตเตอร์หรือไม้บรรทัดเนาะกรีดหน่อยฮะ จะได้โค้ง นะฮะ พับแล้วก็กรีด รีดให้แนบอย่างเงี้ย เวลาเพื่อนยัดมันจะได้โค้งฮะเนี่ยฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวทำให้ครบทุกตัวฮะ ยิ่งรีดได้แนบเท่าไหร่ก็ยิ่งดีฮะมันก็จะโค้งสวยฮะ ลองยัดดูเนาะ นะจะเป็นตัว U ฮะ เข้าไปตามรูปอย่างนี้นะ นี่ฮะ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตทำให้มันครบทั้ง16สล็อตแล้วเดี๋ยวเราไป step ถัดไป โอเคครับเพื่อน ก็ ผมพับใส่ครบแล้วเนาะทุกช่อง นะฮะก็จะเป็นรูปโค้ง ตามรูปอย่างนี้เนาะ เนี่ยฮะ เดี๋ยว step ถัดไปเดี๋ยวเรา มาลองไล่วงจรดูฮะว่าเราจะต่อแบบไหน แล้วจะได้ไปพันขดลวดกัน โอเคนะครับเพื่อนสำหรับ รอบที่ผมจะใช้พันเนี่ยผมจะใช้ พันขดลวดขด R นะขดรัน ใช้ลวดเบอร์37เนาะ R 37ผมจะพัน700รอบครับ จะใช้รอบนี้เนาะ700รอบ ส่วนขดสตาร์ทนะฮะผมจะใช้ลวดเบอร์38 38จำนวน ที่พันผมจะพัน600รอบเนาะ แล้วก็ผมจะพัน โดยใช้วิธีพัน C 2ชั้นนะ สำหรับ C1 หรือโชค1เนาะ ก็จะใช้ลวดเบอร์38เหมือนกันฮะ 1,150 รอบครับ จะให้มันต่างกันหน่อยระหว่างแต่ละเบอร์ แล้วสุดท้าย C2 ใช้ลวดเบอร์38เท่ากัน แต่จะพันแค่100รอบ ตามนี้นะครับ นี่นะฮะสำหรับรอบที่ใช้ เป็นพัดลม จดไว้ฮะพัดลม16นิ้วเนาะ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กขนาด2เซนเนาะ จดไว้เป็นข้อมูลครับ แม่เหล็ก2เซนติเมตร ทีนี้ในขดลวดเขานะครับ สำหรับพัดลมเนี่ย มันจะแบ่งด้านในมันจะเป็น4 pole ฮะมันจะมีขดสตาร์ทอยู่4 pole แล้วก็ขด run 4 pole แล้วก็ choke 1กับ choke 2เนี่ยเขาจะพัน ร่วมไปกับไอตัวขดสตาร์ทฮะในการวางเราสามารถที่จะวางแบบแยกขดได้หรือว่าจะวางแล้วก็ร่วมไปกับขดสตาร์ทได้เลยนะสำหรับ choke 1 choke 2หรือบางท่านเขาจะใช้คำว่า speed 1 speed 2นะครับผมใช้ C1 C2 เพราะว่ามันจะได้แยก นะฮะมันจะได้แยกออกจากตัว S ถ้าเราใช้ speed 1 speed 2แต่ว่าตอนที่เราเขียนหัวสายเนี่ยตัว S กับตัวสตาร์ทเนี่ยขดสตาร์ทกับขด speed 1 speed 2เนี่ยมัน S เหมือนกันแต่มันจะงงฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาเขียนวงจรคร่าวๆกันดูฮะ สำหรับวงจรมันจะต่อซีรีส์หรือต่อขนานกันทั้งหมดนะฮะมันจะมีขดลวดอยู่ถ้าเรานับแยกตามนี้ก็คือ4ขดนะฮะก็จะแบ่งเป็นขด run ตามนี้ฮะ run 37เบอร์37เนี่ย700รอบแล้วก็มี S แล้วก็มี C1 C2 โอเคครับเดี๋ยวเรามาเขียนวงจรกัน เนาะมันจะมีด้วยกัน4ขดฮะเขียนขดที่1ก่อนฮะ จะมีขดลวดอยู่4โพ นะโพที่1เสร็จไปละ อันนี้เป็นขดที่2แล้วก็ขดที่3แล้วก็ขดที่4ด้านนี้ผมจะให้เป็นต้นเนาะ ตรงนี้เป็นต้นขด ตรงนี้เป็นปลายขด ฝั่งนี้เป็นต้นเนาะ เขียนให้หมด ตรงนี้เป็นปลาย แล้วก็ แต่ละขดเนาะ ตำแหน่งนี้ สมมติว่าสายไฟเข้าเนี่ยเนาะเขาจะผ่านอย่างเงี้ยฮะหลัง ก็จะ ไปเข้าขดที่2แล้วก็ต้นขด ก็จะไปเข้า ต้นขดที่3แล้วก็ปลายขด ก็จะไปเข้า ปลายขดที่4แล้วก็ต้นขดตัวนี้ ก็ต้อง มาเชื่อมกับ ต้นขดถัดไป นี่ฮะจะเป็นอย่างนี้ฮะวงจร นี่ฮะ จะซีรีส์กันไปเรื่อยๆฮะ ปลายเข้าปลาย ต้นออกมาเข้าต้น ปลายออกมาเข้าปลาย แล้วก็ต้นออกมา ไปเข้าต้น ขดถัดไป นะฮะ ปลาย เข้าปลายต้น เข้าต้น ปลาย เข้าปลายต้น ไปเข้าต้นถัดไป นะวงจรจะเป็นอย่างนี้แหละฮะ ปลายขดนี้ก็จะมาเข้ากับ ปลายขดนี้ ต้นขดนี้ก็จะมาเข้าต้นขดนี้ ปลายขดนี้ก็จะมาเข้าปลายขดนี้ ต้นขดนี้ออกสาย จะเป็นลักษณะนี้ฮะ แล้วก็สายตัวนี้ฮะ มันจะมาออกสายเป็นสาย capacitor เนาะ เดี๋ยวผมแยกสี เขียนให้เพื่อนเนาะว่าตรงนี้ผมจะให้เป็นขดรันแล้วกันเนาะนี่ขดรันตรงนี้เป็นขด C1 ตรงนี้เป็นขด C2 อันนี้เป็นขด S หรือ start นะ เขียนไว้อย่างนี้เพื่อนจะได้ไม่งง ต้นขดปลายขดต้นขดปลายขดต้นขดปลายขดแล้วก็ต้นขดปลายขด สำหรับ ปลายสตาร์ทตัวนี้เนาะ เขาจะต่อลงมานี่ฮะ แล้วก็มาเข้ากับ capacitor แล้วก็มาพ่วง กับต้น R ออกสาย ผ่านฟิวส์ฮะ แล้วก็ไปเข้า ผ่านฟิวส์ไปแล้วก็ไปเข้า L ตรงนี้ผมให้เป็น neutral ก็ได้ฮะเนี่ย ให้เป็น neutral ไว้เนาะ เพื่อนมองเห็นไหม ให้เป็นสัญลักษณ์ N หรือ neutral ไว้นะ อันนี้ฟิว นะฮะเป็นสัญลักษณ์ฟิว หลังจากนั้นฝั่งนี้ ออกสายมานี้ เราจำลองว่าตัวนี้เป็นสวิตช์ปุ่มกดแล้วกันฮะ ปึ๊บ ตรงนี้ก็เป็นเบอร์1ฮะ ตรงนี้ก็เป็นเบอร์2ตรงนี้สวิตช์เบอร์3เวลาออกสายก็ อย่างเบอร์1นะก็จะเป็นปลาย C2 ต่อกับต้น ปลาย C2 ต่อกับต้นสตาร์ทนะฮะตำแหน่งนี้ นะฮะปลาย C2 ต่อกับต้นสตาร์ทตำแหน่ง2ก็ จะเป็น นะฮะปลาย C1 ต่อกับต้น C2 แล้วก็ตำแหน่งเบอร์3ตัวนี้ฮะปลาย R ต่อกับต้น C1 เดี๋ยวเรามาเขียนสรุปไปตรงนี้ฮะ สรุปว่าเบอร์1นะ เท่ากับ ปลาย C2 บวก ต้น S หรือต้นสตาร์ท เนาะแล้วก็เบอร์2เท่ากับ ปลาย C1 บวก ต้น C2 แล้วก็เบอร์3เท่ากับ ปลายรัน หรือปลาย R บวกกับ ต้น C1 แล้วก็ตัวนี้ปลายสตาร์ท ตรงนี้เนาะ ปลาย S เท่ากับ เป็น cap ตรงนะฮะต่อตรงเข้าไปที่ cap แล้วก็ฝั่งนี้ ต้น run ฮะต้น R ต่อกับ cap ไฟ บวกกับฟิว แล้วก็ออกสาย โอเคนะวงจรก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคตามนี้เนาะเดี๋ยวผมอธิบายอีกรอบหนึ่งนะ ขดลวดจะมีอยู่4ขดก็จะมีขด run ขด C1 C2 แล้วก็ขดสตาร์ทแต่ละขดต่อเป็นอนุกรมกันไปอย่างเงี้ยฮะซีรีส์ ออกหางเข้าหางออกหัวเข้าหัวออกหางเข้า เข้าหางออกหัวเข้าหัวเงี้ยฮะวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ ดังนั้นที่เวลาที่เราวัด ไปที่ขด capacitor นะฮะที่เราวัด ขดลวดที่เวลาที่เราแกะสายออกแล้ววัด capacitor เนี่ยมันก็จะกลายเป็นการวัดขดลวดรวมทั้งหมดเนี่ยฮะ ทุกขดรวมกันมันถึงได้ค่าความต้านทานสูงสุดฮะตำแหน่งนี้ แล้วเมื่อกี้ที่เราวัดนะฮะที่พัดลมเราเสียเนี่ย เมื่อผมวัดต้น run ตรงเนี้ย เรามาวัดเบอร์3เนี่ยมันขึ้นนั่นแสดงว่าขด run เนี่ยเราไม่ขาดเนาะเพราะขดลวดวิ่งไปตามนี้ แล้วก็ผมก็วัดเบอร์2มันก็ไม่ขาดนั่นแสดงว่าขดเนี้ยขด C1 นี่ก็ไม่มีปัญหา แล้วก็วัด เบอร์1ก็ไม่ขาดฮะก็ขดลวดวิ่งมาจนถึงนี้แหละฮะวนๆมาเรื่อยๆนะฮะจนถึงนี้ C2 ก็ไม่มีปัญหา แต่มาวัดตำแหน่งนี้ฮะ ตำแหน่งนี้เป็นเบอร์1ที่เข้าหัวสายนะแล้วเราวัดเนี่ยมันไม่ติด นั่นก็แสดงว่าขดเนี่ย นะฮะที่วิ่งอยู่เนี่ยมันขาด แล้วผมหาจุดที่มันขาดไม่เจอจึงต้องพันขดลวดใหม่ดังว่านะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกอขดลวดกัน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ